ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่มักในพระเครื่อง เหรียญเครื่องรางต่างๆนะครับ มื้อนี้ก็มีพระพรหมนะครับมาให้เบิ่ง ของ หลวงพ่อสนั่นนะครับ มหาพรหมวิเศษชัยชาญนะครับ เหรียญ เหรียญสิมีขนาดใหญ่ครับ อันนี้น่าสิเป็นเนื้ออัปปากานะครับเหรียญนี้มีความหนานี่เด้ ทั้งสองเหรียญเลย เหรียญมีความหนาเนี่ย อัปปากานี่ถืกไฟนี่แฮ่ง เหลี่ยมแฮ่งเงาครับ อัปปากานี่ บอกเลย เหรียญก็บ่ถือว่า ใหม่ว่าเก่านะครับยังพอหาได้อยู่ เหรียญปี ห้าแปด เหรียญปีห้าแปดนะครับเอามาเบิ่งเหรียญเนาะ เบิ่งเหรียญนะลักษณะเหรียญสิเป็นจั่งซี้นะครับ พระพรหมเนี่ย อ่า หน้านี่คมชัดเลย เบิ่งนำร่อง เบิ่งนะครับรัศมีเหรียญนะครับแล่นเต็มเหรียญแล้วนะครับ แบบนี้ของปลอม ยังบ่มีนะที่ผม ที่ผมเห็นยังบ่มีนะ ส่วนใหญ่มีแต่ของแท้นะครับ เหรียญนี้ก็บ่แพงครับเหรียญนี้ ยังบ่ค่อยมีราคาแพงนะครับ แต่ว่าเหรียญงามผม ตามที่ผมคิดเหรียญนี้งาม ความงามเลย เหรียญพระพรหมที่แบบโอ้โหสวยงามขนาดเลย นี่นะครับตัวหนังสือที่แบบคมๆจั่งซี้เลยนะ ตัวจุดนี่เป็นโอ้โห มันผู้ใดวางลูกบอลไว้ คมกริบ นะครับ เม็ดประคำนะครับ มันเป็นเม็ดไข่ปลา นะ เบิ่งอันนี้เอา คือกันครับ หน้าคมกริบในตานี่ลึก มีความงามนะครับพระพรหมนี่ ที่เพิ่นสร้างมารุ่นนี้อู้งามอีหลี เบิ่งจักรนะครับ แทบสิลอยออกมาได้เลยจักรนี่ก็ได้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังสิเป็นพรมสีหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มี อักขระเต็มเลย เต็มหลังเหรียญเลย ผมว่างามนะ อักขระเหรียญเขา สุดยอดเลยงามขนาด ขอบเหรียญนี่สิแบบ คมขนาดเลยครับขอบตัดนี่ ขอบตัดเหรียญนี่แบบคมกริบเลย สังเกตเบิ่งดีๆสิเป็นคือร่องนี่ครับ สิบ่ตรงนะสิเป็นคือร่อง คือเป็นแอ่งนี่แหละ ตัดแบบใดบ่ เบิ่งง่ายครับนี่เหรียญ เหรียญแท้เบิ่งง่ายครับเบิ่งข้างหลังเบิ่งหลัง เบิ่งพระพรหมโอ้พระพรหมนี่คมชัดเลย พระพรหมนี่สุดยอดเลย คมชัดเลย ยันต์นี่ผมบ่รู้เลยว่ายันต์อิหยังแหน่ บ่รู้จักเลย แต่ว่าเบิ่งแล้วอู้งาม มักว่าซั่นไป ผู้ใดบ่มักก็อย่าเด้อ ผู้ใดที่ เบิ่งแล้วว่าเออ เบิ่งแล้วจักมันสิได้อิหยังเลยก็อย่ามาเบิ่งเถาะ นะกดออกเลย เจ้าเลื่อนไปโลด เจ้าบ่ต้องเข้ามาเบิ่ง นะ สำหรับคนที่ว่าเอออยากเบิ่งเออ เบิ่งกันนะวะอิหยังวะจั่งซี้ก็กดเข้ามาเบิ่งนะครับ นี่นะเหรียญสิเป็นจั่งซั้นนี่ เบิ่งขอบ ขอบสิเป็นร่องนะผม เนี่ย นี่ เบิ่งพระพรหมดีๆครับโอ้ งามอีหลี มีความงามขนาดเลยเหรียญนี่ โอ้ย้อนแสงเว้ยบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยชัดนะ นี่นะครับเหรียญ เหรียญแท้ครับน่าเก็บยังบ่ทันได้มีปลอมนะครับแบบนี้ หาเลยผู้ใดที่มักสายแบบพระพรหมนะครับ แนะนำให้หาเลยครับนี่นะ กล้องสิเป็นลักษณะนี้ กล้องสีเขียวแบบนี้เลยข้างหน้า ระวังดีๆนะครับปลอมนะครับ อาจจะมีปลอมนะอาจจะมีแต่ว่าผมยังบ่ทันได้เคยเห็นนะ แต่ว่ากล้องนี่ปลอมมาก กล้องนี่ แต่ว่ากล้องนี่เป็นกล้องแท้นะกล้องแท้สิเป็นแบบนี้นะ หาลางคนก็โอ้ยเก็บเป็นหยังกล้อง อ้าวเจ้าก็เก็บเอาพระเขาจั่งซี้เจ้าจั่ง จั่งเบิ่งจั่งเป็นคือเก่าพระจั่งคือเก่า ลักษณะคือเก่า บ่เปลี่ยนจากเดิม เนื้อปากกาเหรียญใหญ่นะครับโอ้คันห้อยนี่โอ้เต็มเอิกเลยล่ะนี่ เต็มหน้าเอิกเลย ครับผมฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ โอกาสหน้าจั่งใดก็มาเบิ่งใหม่ ขอโทษขออภัยเด้อครับ คันว่าบ่ถูกใจผู้ใดหลายคนก็ได้ บ่ถูกใจเจ้าก็อย่าพิมพ์มาด่าก็อย่ามาว่ากันนะครับ แค่มาให้เบิ่งซื่อๆว่าเหรียญนี่เป็นลักษณะแบบใดแบบใด ยังบ่ทันได้ละเอียดดอกครับ ยังบ่ทันได้ละเอียดคักอยู่ อืม เบิ่งใต้บัว โอ้ งามอีหลี เอาครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันใหม่นะ มื้อนี้ต้องไปเฮ็ดธุระอีกนะครับ อ่าครับ ขอตัวก่อนนะครับ